สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังส่วนใหญ่ต้องการให้ชีวิตของเราเนี่ยประสบความสำเร็จแน่นอน คนที่ประสบความสำเร็จเขามีอะไรที่แตกต่างกับคนที่อาจจะทำแล้วรู้สึกไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ จริงๆแล้วคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับ เท่าที่เขามีงานวิจัยงาน เก็บข้อมูลกันมาเยอะเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยทั้งต่างประเทศ ส่วนใหญ่ก็มักจะสรุปกันได้ง่ายๆว่าคนที่ประสบความสำเร็จมักจะไม่ค่อยมีข้ออ้าง ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า excuse ก็คือมักจะไม่ต้องมาอ้างนู่นอ้างนี่ คนประสบความสำเร็จลุยมันอย่างเดียว แต่คนที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนี่สิ มักจะต้องมีข้ออ้างให้กับชีวิตเสมอนะข้ออ้างจริงๆ ข้ออ้างที่คนที่ประสบความสำเร็จไม่ค่อยจะพูดกันเลย ไม่ค่อยจะใช้นะครับ หรือว่ามักจะเป็นข้ออ้างของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ มักจะใช้เสมอ ก็คือ 1 คำว่าไม่มีเวลา ท่านผู้ฟังเคยใช้คำนี้ไหมฮะ ที่เราไม่ได้ตามนี้ ที่ปีนี้เราไม่ได้ตามเป้า ที่ปีนี้เราไม่ประสบความสำเร็จ เพราะอะไร เพราะเราไม่มีเวลาเลยปีนี้ เวลาน้อยมาก นี่คือข้ออ้างที่1แต่คนที่ประสบความสำเร็จไม่สน มีเวลาไม่มีเวลา เขาสามารถที่จะจัดสรรเวลาของเขาเพื่อให้งานของเขาประสบความสำเร็จให้ได้ตามแผนงานที่เขาต้องการ นี่คือข้ออ้างที่1นะครับ ข้ออ้างที่2ก็คือมักจะมีข้ออ้างว่าตอนนี้ตัวเองยังไม่ได้เก่งขนาดนั้น ก็คือพูดง่ายๆว่าคิดว่าตัวเองยังไม่เก่งพอ นี่คือคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ มักจะใช้ข้อความอันนี้เป็นข้ออ้างอันนึงที่ปีนี้งานไม่สำเร็จเพราะอะไร โอ้ยปีนี้เรายังไม่เก่งขนาดนั้น ปีนี้เรายังไม่รู้เรื่องนั้น ปีนี้เรายังไม่รู้เรื่องนี้ ก็เลยบอกว่านี่คือทำให้เป็นสาเหตุที่ตัวเองยังไม่สำเร็จสักที แต่คนที่ประสบความสำเร็จไม่สนนะฮะ เก่งไม่เก่งไม่รู้ล่ะ แต่ถ้ารู้ว่านี่คือเป้าหมายของตนเองที่ต้องไปให้ถึง นั่นแปลว่าเขามีหน้าที่ที่จะต้องขวนขวาย หาความรู้เพิ่มพูนทักษะตามเป้าหมายที่เขาต้องการจะไปให้ถึง ถ้าเขารู้ว่าตัวเองไม่เก่งพอ คนที่ประสบความสำเร็จจะทำไงครับ เขาจะพยายามพัฒนาตัวเอง พยายามที่จะหาแหล่งข้อมูล หาแหล่งความรู้ แล้วก็เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในแหล่งนั้น จนกระทั่งตัวเองเข้าใจ มีความรู้ความเข้าใจในสิ่งใหม่ๆที่ตัวเองต้องการ จนทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้ตามที่มุ่งหวังไว้นะครับ นี่คือข้ออ้างอันที่2ที่คนไม่ประสบความสำเร็จมักจะใช้อ้าง ก็คือคิดว่าตัวเองไม่เก่งพอ ข้ออ้างอันที่3ก็ไปถึงเรื่องดวงกันละโอ้ยปีนี้ดวงไม่ดีนะมันชง ปีชง ปีชงอะไรเงี้ย ก็มักจะเป็นข้ออ้างอันหนึ่งนะครับ ที่อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำไม่ประสบความสำเร็จก็ไปแล้วคราวนี้ปีนี้ดวงไม่ดีเลยนะดาวเสาร์มันเข้ามาแทรกอะไรแบบเนี้ยนะฮะ แต่คนที่ประสบความสำเร็จไม่เคยพูดเรื่องนี้ ไม่เคยบอกว่าปีนี้คือปีชงแม้กระทั่งเขารู้ว่าปีนี้คือปีชงจริงๆทั้งๆที่บรรดาสินแสบอกนะระวังนะปีนี้ปีชงแต่คนที่ประสบความสำเร็จคิดยังไงครับชงก็ชงนะฮะเขาก็พยายามหาทางที่จะเลี่ยงอุปสรรคเลี่ยงปัญหาบางอย่างที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเขาโดยอาจจะต้องวางแผนเพื่อป้องกันวางแผนเพื่อจะพัฒนาตัวเองให้มันรัดกุมมากขึ้นเพื่อให้ชีวิตไปสู่ความสำเร็จจะไม่ได้ฝากชีวิตไว้กับดวงนะฮะหรือว่าปีชงหรือปีไม่ชงก็แล้วแต่นี่คือข้ออ้างที่3ข้ออ้างที่4ที่มักจะได้ยินกันเสมอก็คือโอ้ยตอนนี้แก่เกินที่จะทำอะไรแบบนั้นแล้วล่ะ นะฮะก็คือนี่คือข้ออ้างของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จมักจะอ้างกันแต่คนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าอายุเท่าไหร่ถ้าต้องการที่จะไปสู่จุดนั้นเขาก็จะไปโดยไม่สนนะฮะว่าตอนนี้จะแก่หรือจะเด็กจนเกินไปก็เหมือนกันนะครับอีกข้ออ้างหนึ่งคือซึ่งตรงข้ามกับแก่เกินไปก็คืออายุยังน้อยอยู่เลย นะเรายังมีประสบการณ์น้อยยังมีอายุน้อยซึ่งถ้ารู้แบบนี้ก็สะสมสิฮะสั่งสมประสบการณ์เรียนรู้ให้มากขึ้นแต่ไม่ใช่เอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นข้ออ้างนะนี่คือข้ออ้างหลักๆ5ประเด็นนะครับที่คนส่วนใหญ่ที่มักจะอ้างก็คือคนที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จมากนักเวลาทำอะไรแล้วอาจจะบอกว่าลืมไม่ทำตามแผนบ้างหรือไม่มีพลังที่จะทำตามแผนหรือบางคนก็บอกว่าเรียกตรงๆว่าขี้เกียจอะวันนี้ไม่อยากทำโดยที่อ้างว่ามันไม่มีอารมณ์ทำหรือบางทีก็อ้างว่าวันนี้มันไม่ใช่วันดีดูวันแล้วมันไม่ใช่ก็เลยไม่ทำไว้พรุ่งนี้ดีกว่าก็ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยจนกระทั่ง เป้าหมายที่เราวางไว้ก็ไม่สำเร็จสักที ถ้าเราอยากจะร่ำรวยอยากจะประสบความสำเร็จจริงๆนั่นแปลว่าเราจะต้องไม่มีข้ออ้างอย่างน้อยๆก็5ข้ออ้างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังนะครับก็คือ 1. ไม่มีเวลาทำมัน 2. คิดว่าตัวเองยังไม่เก่งยังไม่รู้ก็เลยไม่อยากทำ 3. ตอนนี้ดวงไม่ดีนะครับปีชงก็เลยไม่อยากทำอะไรทั้งนั้น 4. แก่เกินไป 5. อายุน้อยเกินไปก็เลยไม่ทำอะไรทั้งนั้นจริงๆแล้วคนที่จะประสบความสำเร็จได้จะร่ำรวยได้นะครับจะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงแล้วก็เรียกว่าประสบความสำเร็จทุกอย่างนั้นนะครับตามที่ตัวเองตั้งใจเนี่ย5ข้ออ้างนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นในสารบบความคิดของคนที่ประสบความสำเร็จเลย ไม่เชื่อท่านลองไปคุยกับคนกลุ่มนี้ดูก็ได้ นะครับรับรองว่าเขาไม่เคยมองเรื่องพวกนี้ว่าเป็นอุปสรรคของเขาเขาจะมองแค่เพียงว่าจะทำยังไงที่จะทำให้ชีวิตเขาไปสู่เป้าหมายที่เขาต้องการแล้วเขาก็ลงมือทำมันซะโดยไม่สนว่าวันนี้จะดวงดีพรุ่งนี้จะดวงไม่ดีขอให้ลงมือทำวันละนิดวันละหน่อยแล้ววันหนึ่งเราก็จะไปสู่ความสำเร็จนั้นได้ นะครับวันก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้เท่านี้นะครับสำหรับข้อคิดเพื่อทำให้ตัวเราเองประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ